นายชัยชนะเดชเดโช
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมชัยชนะเดชเดโชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ครับ ผมสืบเนื่องจากว่าผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชเรื่องน้ำประปาใช้ในการบริโภค ภายในพี่น้องเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชผมเรียนว่าพี่น้องในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชมีจำนวน หนึ่งแสนสามร้อยยี่สิบสาม คน สี่หมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบห้า ครัวเรือน ในทุกปีเวลาอยู่ในช่วงฤดูแล้งจะขาดน้ำประปา เป็นอย่างมากในพื้นที่เทศบาลนครซึ่งเดิมทีนั้นเทศบาลนครได้มีโรงกรองอยู่สองโรงคือที่โรงทวดทองและโรงประตูชัย และเป็นโรงกรองที่ก่อสร้างมาเป็นเวลายาวนาน และที่สำคัญท่อท่อประปาในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชก็มีการก่อสร้างมายาวนานมีสภาพชำรุดเสื่อมโทรม ที่สำคัญน้ำประปาที่ใช้อยู่ในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชต้องนำไปใช้ในเขตพื้นที่ตำบลปากนครท่าซักปากพูน ม่วงสองต้นและท่าเรือด้วยผมจึงนำเสนอหารือต่อท่านประธานสภาไปยังกระทรวงมหาดไทย กรมส่งเสริมท้องกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้ได้นำเรื่องนี้แก้ปัญหาบูรณาการร่วมกันให้เป็นการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนเพื่อให้พี่น้องชาวเทศบาลนครนครศรีธรรมราชได้มีน้ำใช้น้ำสะอาดและมีน้ำใช้ไม่ขาดสักเดือนหนึ่งภายในหนึ่งปีผมขอนำเรียนท่านประธานสภาไปยังกระทรวงมหาดไทยด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ต่อไปนางสาว